7 แปะเล่าก้วงกับเป็ดย่าง ภายในเมืองมีผู้คนเพียง300กว่าหลังคาเรือน ตอนนี้ทุกบ้านช่องจุดโคมไฟเปิดประตูกว้างออกคล้ายกำลังต้อนรับเทพประทานโชคก็มิปาน เพียงแต่พวกมันพบพานแต่มารตามล้างผลาญ เจ้าหน้าที่กรมเมืองสวมใส่หมวกผู้แดงสวมอาภรณ์ชุดดำ หว่างเอวสะพายดาบจำนวนหลายสิบคนมือถือคบไฟชูขึ้นสูง กำลังตรวจค้นบ้านเรือนต่างๆตามลำดับ กวยใต้โล่และอี้ฉิกพอย่างเข้าเขตตัวเมืองเหลือบเห็นราชสีทองยืนมือไพล่หลังอยู่หัวถนน ตวาดสั่งบงการราวกับเป็นแม่ทัพบัญชาการศึกกลางสนามรบ กวยใต้โล่สะอึกเข้าหากล่าวอย่างยิ้มแย้ม ท่านแม่ทัพตระเตรียมสร้างสนามรบในที่นี้หรือไร ใบหน้าราชสีทองความจริงเย็นชากระด้างราวเคลือบคลุมด้วยน้ำแข็งชั้นหนึ่ง พอพบเห็นกวยใต้โล่ค่อยแย้มยิ้มกล่าวว่า นี่เป็นความจำเป็น หาไม่พวกเราไม่รบกวนชาวประชาผู้สมถะ อี้ฉิกสวนคำว่าเมื่อทราบว่าเป็นชาวประชาผู้สมถะใหญ่ต้องรบกวนเล่า พวกเราเพียงทราบว่าของโจรยังอยู่ภายในเมืองไม่ได้ลำเลียงจากไป เพียงมิทราบว่าซุกซ่อนอยู่บ้านใด ดังนั้นเรียกระดมนักล่าจับกุมในละแวกใกล้เคียง18เมืองมาตรวจค้นทีละหลังแย้มยิ้มแล้วเอ่ยสืบต่อ ขอเพียงค้นพบว่าของโจรอยู่ที่ใดหงชีง้อก็ไม่มีทางรอดได้ กวยใต้โลกกล่าวว่าเช่นนี้เป็นว่าพวกเรามิอาจเข้าเมืองไปแล้ว ราชสีทองทอประกายวูบกล่าวว่า ดึกดื่นค่อนคืนป่านนี้สองท่านคิดเข้าเมืองไปใหญ่กัน เพื่อดื่มสุรา ดื่มภายในร้านแปะเล่าก้วงหรือ พวกเราดื่มสุราบนภูเขาหมดสิ้นแล้วยังไม่สมอยาก สำหรับแถบร้านแปะเล่าก้วงผ่านการตรวจค้นแล้วเชิญได้พลางโบกมือบอกใบ้ต่อนักล่าจับกลุ่มที่ลาดตระเวนตามท้องถนนต้นเบี่ยงกายเปิดทางกวยใต้โลชักชวนอี้ฉิกเดินเหินมาได้ช่วงหนึ่งอี้ฉิกจึงกล่าว ดูท่าทีมันกลับให้เกียรติแก่ท่าน นั่นเนื่องเพราะมันคำนวณความเป็นมาข้าพเจ้าไม่ออก ชื่อฉายาผู้คนที่ท่านเอ่ยพาดพิงถึงล้วนเป็นอาจารย์ของท่านจริงๆหรือ กวยใต้โลกกล่าวว่าไม่ผิดแม้แต่น้อย พลังฝีมือของท่านแม้ไม่สูงเยี่ยมกระไร แต่อาศัยพวกมันเกรงว่ามิอาจอบรมศิษย์เยี่ยงท่านได้ ข้าพเจ้ามิได้ร่ำเรียนปมเด่นของวิชาฝีมือพวกมันหากแต่ศึกษาจุดอ่อนในฝีมือพวกมัน อี้ฉิกทวนคำว่าจุดอ่อนหรือ มิผิด ข้าพเจ้าพอเห็นวิชาฝีมือพวกมันมีจุดอ่อนข้อบกพร่องใด ตนเองพยายามหาทางหลีกเลี่ยง นับว่าพวกมันเป็นกระจกเงาสะท้อนเห็นจุดอ่อนวิชาฝีมือ อี้ฉิกปลายตามองมากล่าวว่า ดูไม่ออกท่านกลับมีความรู้อยู่เล็กน้อย ยามอยู่เบื้องหน้าท่านข้าพเจ้าไม่จำเป็นต้องถ่อมตน ความรู้ของข้าพเจ้าความจริงสูงเยี่ยมยิ่ง อี้ฉิกอดหัวร่อมิได้กล่าวว่า อย่างนั้นปมเด่นในวิชาฝีมือของท่านศึกษาจากที่ใดเล่า ข้าพเจ้าเคยเค้นถามถึงสาเหตุที่ผ่านการตาย7 ครั้งหรือไม่ ไม่เคย อย่างนั้น ท่านใหญ่ต้องสอบถามข้าพเจ้าเล่า แป๊ะเล่าก้วงอยู่ตัวคนเดียว ร้านเป็ดย่างของมันมีห้องหับทั้งสิ้นเพียง4 หลัง หลังหนึ่งเป็นหน้าร้าน หลังหนึ่งเป็นห้องครัว หลังหนึ่งเป็นห้องนอน หลังสุดท้ายเป็นห้องปิ้งย่างของมัน ประตูห้องหลังสุดท้ายมักปิดสนิทเนื่องเพราะการผสมเครื่องหอมย่างเป็ดย่างของแป๊ะเล่าก้วงก็เป็นตำรับลับเฉพาะหากถูกบุคคลอื่นขโมยลอกเลียนไป มันก็ไม่ต้องทำมาหากินสืบต่อ กวยใต้โล่และอี้ฉิกพอบรรลุถึงแป๊ะเล่าก้วงกำลังอยู่ในห้องปิ้งย่างประตูร้านแม้ปิดสนิท แต่กลิ่นหอมของเป็ดย่างกลับระเหยออกมาทางร่องประตู กวยใต้โล่กลืนน้ำลายลงคอร่ำร้องว่า เล่าก้วงลูกค้ามาแล้วยังไม่รีบออกมาอีกหรือ รอคอยชั่วขณะแป๊ะเล่าก้วงจึงออกมาเปิดประตู ตลอดทั้งร่างแปดเปื้อนคราบน้ำมันคล้ายเพิ่งคลุกเคล้าน้ำมันหมูมา ยามเมื่อเห็นกวยใต้โล่สีหน้าอันขุ่นข้องรำคาญของมันค่อยปรากฏรอยยิ้มขึ้นกล่าวว่า คืนนี้ทั้งหมดต่างนอนไม่หลับตอนฟ้าสางสว่างการค้าคงคึกคักยิ่งดังนั้นเราย่างเป็ดเพิ่มขึ้นหลายสิบตัวจึงวุ่นวายกว่าปกติ กวยใต้โล่ยิ้มพลางกล่าวว่า เล่าก้วงท่านไม่มีบุตรภรรยาตนเองก็มัธยัสถ์ไม่ยอมตัดเย็บอาภรณ์ชุดใหม่คิดกำไรเงินทองมากมายปานนี้ใหญ่กัน เราคลุกคราบน้ำมันตลอดทั้งวันจะตัดเย็บอาภรณ์ชุดใหม่ใหญ่กันมีหนำซ้ำไม่กลัวมีเงินทองมากยิ่งมากยิ่งประเสริฐ อี้ฉิกหัวเราะออกมากล่าวว่าท่านกลับกล่าวความจริง คนสัตย์ซื่อย่อมกล่าวความจริงกวยใต้โล่กล่าวเสริมขึ้นแปะเล่าก้วงเป็นคนซื่อสัตย์จริงๆ ฟังว่ามันอยู่ที่นี้มา10 กว่าปีกลับไม่เคยแวะกรายไปยังตรอกศิลาแลงสักครา ตรอกศิลาแลงเป็นสถานที่เยี่ยงไรลึก เป็นสวงสวรรค์ชั้น7มีเพียงมีหญิงงามเมืองคับคั่ง ทุกนวลนางล้วนนุ่มนวลเอาใจ อี้ฉิกถลึงตาใส่กล่าวว่า ท่านเคยแวะกรายไปหรือ ข้าพเจ้าเพียงแวะไปเมื่อยามเมาไม้ตอนที่สติแจ่มใสกลับไม่กล้าไป เฮ้อท่านไม่กล้า ข้าพเจ้าเกรงว่าหญิงงามเมืองเหล่านั้นพอพบพานบุรุษล่มเมืองเยี่ยงเรามิยอมปล่อยให้ข้าพเจ้าจากมา อี้ฉิกอดหัวร่ออีกครามิได้แปะเล่ากลวงพลันกล่าวว่าดึกดื่นปานนี้สองท่านยังคิดดื่มสุราหรือ อี้ฉิกตอบแทนว่า มันเพียงต้องการรับประทานเป็ดที่เพิ่งย่างเสร็จของท่าน ตกลงเราจะเลือกตัวที่อ้วนพีที่สุดมาพลันหันกายไปกวยใต้โลกกลับติดตามอยู่ด้านหลังกล่าวว่า ข้าพเจ้าคิดติดตามไปชมดูอยู่ห้องด้านหลัง แปะเล่ากวงชะงักเท้าลงกล่าวว่า ห้องด้านหลังสกปรกเลอะเทอะมีอันใดน่าดู ข้าพเจ้าไม่กลัวสกปรกจะอย่างไรข้าพเจ้าสกปรกพอแล้ว อี้ฉิกกล่าวเสริมขึ้น หากมันต้องการไปชมดูท่านยังคงอนุญาตปล่อยให้มันเข้าไปเถอะ มิเช่นนั้นมันคงรบเร้าพัวพันถึงตอนฟ้าสางสว่าง แปะเล่ากวงหัวร่อออกมากล่าวว่า ฮ่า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 ทางด้านหลังมืดมิดท่านตอนเดินเหินพึงระวัง ลานตึกหลังมืดมิดจริงๆห้องปิ้งย่างปลูกสร้างอยู่สุดลานตึกเป็นห้องมืดครึ้มเลือนสลัวเช่นกัน แปะเล่ากวงฝีเท้าโซซัดโซเซเดินเหินเชื่องช้ายิ่งกวยใต้โล่ยิ้มพลางกล่าวว่าดูจากท่าเดินเหินของท่านคล้ายร่ำดื่มสุรามาด้วย แปะเล่าก้วงกล่าวว่า วันนี้อากาศหนาวเหน็บเราเพียงดื่มสุราสองจอกคล้ายรู้สึกมึนเมาเล็กน้อยฝีเท้าพลันส่วนเซคล้ายกับจะสะดุดล้มลงกวยใต้โล่เพิ่งยื่นมือออกหมายประคับประคองแปะเล่าก้วง พลันพลิกกายกลับมาด้วยท่วงท่าเอี้ยวจื้อห่วงสิงเหยี่ยวรุ้งพลิกตัว ความคล่องแคล่วปราดเปรียวของอากัปกิริยาสุดที่จะบรรยายเปรียบเปรยจริงๆกวยใต้โล่เพิ่งยื่นมือออกชีพจรข้อมือก็ถูกแปะเล่าก้วงคร่ากลุ่มไว้ อีฉิกคิดไม่ถึงว่าชายชราที่ปกติกระทั่งเดินเหินยังแทบสะดุดล้มกลับแปลเปลี่ยนเป็นยอดฝีมืออันดับสูงยามแตกตื่นตระหนกขยับกายหมายถาโถมเข้ามา แปะเล่าก้วงตวาดเสียงทุ้มหนักว่าหยุดไว้ หากขยับเคลื่อนไหวเราจะปลิดชีวิตมัน สำเนียงเสียงกล่าวชัดเจนเยี่ยงชาวนครหลวงทั่วไปปราศจากสำเนียงชาวเมืองกวางตุ้งแม้แต่น้อย อี้ฉิกตะลึงลานกับที่ร้องโพล่งอย่างแตกตื่น ท่านคือ กวยใต้โลกกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่ามันคือจอมโจรหงชีง้อเป็นผู้ลำเลียงหีบสมบัติจากใต้เตียงพวกเราหรือท่านยังนึกไม่ออกอีก คนถูกฝ่ายตรงข้ามสยบไว้ ความเป็นตายแขวนอยู่บนเส้นด้าย สีหน้ายังยิ้มแย้มแจ่มใสดุจดังเดิม แปะเล่าก้วงกล่าวเสียงเย็นชาว่า มิผิด เราคือหงชีง้อท่านทราบได้อย่างไร กวยใต้โลกกล่าวอย่างปลอดโปร่งเยือกเย็นว่า ข้าพเจ้าเพียงคำนวณเปะปะเนื่องเพราะนอกจากกระบองหนีบราชสีทองบุรุษชุดดำและพวกเราทั้งสี่แล้วภายในเมืองมีแต่ท่านทราบว่าพวกเรามีทองคำท่านจึงฉกฉวยโอกาสที่พวกเราค่อยๆเดินทางกลับเคหารุ่มรวยล่วงหน้าไปลำเลียงหีบสมบัติออกมา หงชีง้อเพียงแค่หัวร่ออย่างเย็นชาคราหนึ่งกวยใต้โลกกล่าวอีกว่ายังมีท่านเมื่อถูกกระบองหนีบและพวกปรักปรำ พวกมันตอนนี้ย่อมไม่ระแวงสงสัยท่านรุดมาตรวจค้นร้านขายเป็ดย่างนี้อีก อย่าว่าแต่ห้องปิ้งย่างของท่านสกปรกเลอะเทอะมิว่าผู้ใดก็ไม่คิดเข้าไปซุกซ่อนหีบสมบัติไว้ในที่นั้นนับว่าแนบเนียนปลอดภัยจริงๆหงชีง้อเค้นเสียงว่า ยังมีอีกหรือไม่ จมูกของราชสีทองปราดเปรียวที่สุดครั้งกระโน้นมันเคยพบผ่านท่านย่อมสูดกลิ่นอายบนร่างท่านก่อน ดังนั้นพอท่านหลบหนีมายังเมืองน้อยนี้จึงจงใจประกอบอาชีพนี้ ย่นจมูกสูดลมหายใจลึกๆเอ่ยสืบต่อเนื่องเพราะกลิ่นอายของทุกผู้คนย่อมมิรุนแรงเท่ากลิ่นเป็ดย่าง แม้แต่สตรีมีกลิ่นตัวก็ไม่นอกเหนือกฎเกณฑ์ตลอดทั้งร่างเมื่อคละเคล้ากลิ่นน้ำมัน ราชสีทองไหนเลยจดจำกลิ่นอายดั้งเดิมของท่านออก หงชีง้อกล่าวว่ายังมีอีกหรือไม่ กวยใต้โล่กล่าวว่ายังมีฟังว่าหงฉีง้อเป็นปีศาจตระหนี่กระทั่งเงินทองที่ขโมยมาได้ยังไม่ยอมจับจ่ายใช้สอยแม้แต่ภรรยาก็ไม่ตกแต่งและผู้คนที่ข้าพเจ้าเคยพบพานมิมีผู้ใดตระหนี่กว่าท่านอีกหัวเราะออกมาแล้วเอ่ยสืบต่อ <laughs> จนบัดนี้เราเพิ่งพบว่าท่านขนานตั้งนามหงชีง้อได้วิเศษยิ่ง ที่แท้หมายความว่าไม่งอนง้อขอมีภรรยา ตนคล้ายชื่นชมต่ออารมณ์ขันของตนเองยิ่งหัวเราะจนน้ำตาไหลหลั่งออกมา บุคคลอื่นกลับหัวเราะไม่ออก หงชีง้อจับจ้องมองกวยใต้โล่อย่างเยือกเย็น รอจนฝ่ายตรงข้ามหัวเราะจบความจึงกล่าวเสียงเย็นชาว่า ยังมีอันใดอีกหรือไม่ กวยใต้โล่กล่าวอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่มีแล้ว แต่นี่ก็เพียงพอแล้วทั้งสามประการ พอบวกเข้าด้วยกันเท่ากับพิสูจน์ว่าหงฉีง้อคือแปะเล่าก้วงแปะเล่าก้วงคือหงฉีง้อ คิดมิถึงว่าเด็กน้อยโง่บัดซบเยี่ยงท่านกลับรู้จักฉลาดปราดเปรื่องกวยใต้โล่หัวร่อฮิฮะกล่าวว่า ต่อให้เป็นคนโง่บัดซบที่สุดชั่วชีวิตอาจชาญฉลาดทั้งสองครั้ง อย่าว่าแต่ข้าพเจ้าเป็นอัจฉริยะมาแต่กำเนิดเพียงแต่บางครั้งแสร้งเป็นโง่งมเท่านั้น หงชีง้อกล่าวว่า ท่านต้องการเข้าสู่ห้องปิ้งย่างของเรากระมัง ความจริงต้องการเข้าไป ประเสริฐมากเข้ามาเถอะกวยใต้โล่กล่าวว่า ความจริงคิดเข้าไปแต่ตอนนี้กลับเปลี่ยนความตั้งใจเนื่องเพราะข้าพเจ้ามิคิดถูกจับปิ้งอยู่บนแคร่เยี่ยงเป็ดย่าง เฮ้อน่าเสียดายที่ตอนนี้คิดเข้าห้องปิ้งย่างหรือไม่มิอาจตามใจท่านได้ อี้ฉิกสอดคำขึ้น ท่านแม้ข้าปิดปากมันก็ไม่มีประโยชน์ยังมีข้าพเจ้าหลงเหลืออยู่ข้าพเจ้าจะเปิดเผยศักดิ์ศรีแท้จริงของท่านออกไป หงชีง้อเค้นเสียงว่าหากมันเข้าห้องปิ้งย่างท่านย่อมต้องติดตามเข้าไปเนื่องเพราะท่านมิยินยอมปล่อยปละละเว้นโอกาสช่วยเหลือสหายท่าน เรามีอายุ 50-60 ปีอย่างน้อยต้องสังเกตความนี้ออก อี้ฉิกขบกรามกรอดตาแดงฉานด้วยสายเลือด อย่าว่าแต่นักเลงเก่าอายุ 50-60 ปีเยี่ยงหงฉีง้อ ต่อให้เป็นทารกอายุ3 ขวบ ก็ดูออกว่ามันห่วงใยกังวลกวยใต้โล่ถึงเพียงไหนกวยใต้โล่หัวเราะดังๆกล่าวว่า <laughs> ชั่วชีวิตผู้คนพบผ่านผู้รู้ใจคนหนึ่งแม้ตายก็ไม่อาลัย มีสหายประเสริฐเลิศเยี่ยงนี้ข้าพเจ้าจะเป็นจะตายหามีความสำคัญไม่เพียงแต่หงชีง้อกล่าวว่าเพียงแต่อันใด ข้าพเจ้าทราบว่าท่านไม่ฆ่าพวกเราเด็ดขาด หงชีง้อส่งเสียงดังอ้อเป็นเชิงไต่ถามก๋วยใต้โล่จึงกล่าวเนื่องเพราะท่านแม้สังหารพวกเราทั้งสองจนสิ้นซากก็ไม่มีประโยชน์ อ้อ มิเพียงแต่เฮงเล่าตัวทราบว่าพวกเรามายังร้านท่านราชสีทองก็ล่วงรู้ หากพวกเราหายสาบสูญอย่างกระทันหันพวกมันย่อมระแวงสงสัย หงชีง้อกล่าวเสียงเย็นชาว่า นั่นเป็นเรื่องของภายหลัง เมื่อท่านไม่นำพาปารม ไฉนจนบัดนี้ยังไม่ลงมือปลิดชีวิตข้าพเจ้า จะอย่างไรที่นี้ไม่มีผู้คนแวะกรายมา เราไม่ต้องกระวนกระวายใจไป กวยใต้โลกกล่าวเสียงเนิบนาบ ท่านที่ยังไม่ลงมือ เนื่องเพราะท่านมิอาจตกลงใจแน่นอน ข้าพเจ้าทราบว่าท่านเป็นคนระมัดระวังจนรอบคอบหากปราศจากความมั่นใจเปี่ยมล้นรับรองไม่ลงมือ อี้ฉิกพลันกล่าวว่า ขอเพียงท่านปลดปล่อยมันพวกเราอาจปกปิดความลับให้กับท่าน หงชีง้อตาเป็นประกายดูเผินๆคล้ายจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่ง จุดอ่อนของจิ้งจอกเจ้าเล่ห์คือหวาดระแวงมากไป มิเพียงระแวงสงสัยผู้อื่นทั้งยังระแวงแม้กระทั่งตนเอง กวยใต้โลกกล่าวอีกว่า ท่านก็ทราบว่าข้าพเจ้ามิมีความกระตือรือร้นต่อการจับโจร เพียงไม่ชมชอบถูกคนหลอกลวงเท่านั้น ได้ยินซุ้มเสียงหนึ่งสอดคำขึ้นอย่างยิ้มแย้ม มิว่าผู้ใดก็ไม่ชมชอบถูกหลอกลวง นั่นกลับเป็นซุ้มเสียงของราชสีทอง พร้อมกับเสียงดังราชสีทองกระบองหนีบบุรุษชุดดำก้าวเนิบนาบเข้าลานตึกมา แทบเป็นวินาทีเดียวกัน กำแพงรอบข้างปรากฏแสงชุดไฟสว่างวูบวาบมือปราบหลายสิบคนปรากฏกายขึ้น บ้างหนาวเกาทันพาดสายบ้างชักดาบจากฝัก รายล้อมลานตึกนี้ไว้อย่างแน่นหนา ภายใต้แสงชุดไฟสาดส่อง ใบหน้าหงชีง้อเป็นประกายมันมาเมื่อม มิทราบเป็นคราบน้ำมันหรือหยาดเหงื่อ พลันสะบัดมือวูบร่างที่หนักนับร้อยชั่งของก๊วยใต้โล่กลับถูกสลัดเหวี่ยงออกพุ่งเข้าหาราชสีทองและบุรุษดำร่างของหงชีง้อคล้ายแปลเปลี่ยนเป็นเกาทันดอกหนึ่งพุ่งขวับขึ้นจากพื้นชั่วพริบตาก็พลิ้วขึ้นบนสันหลังคาตึก หงชีง้อยื่นมือปราดออกช่วงชิงดาบยาวจากนักล่าจับกุมสองเล่มสะบัดปาดด้วยท่าหงลายขยายปีก ประกายดาบปราบแปลบคราเดียวปรากฏมือปราบสองคนถูกทิ่มแทงทำร้ายร่วงหล่นลงจากหลังคาตึก เงาคนวูบวาบแวบหนึ่งหงชีง้อก็ล้ำหน้าไปสามวา จอมโจรที่อาละวาดเป็นเวลาหลายสิบปีประกอบคดีครึกโครมนับมิถ้วนผู้นี้มีความสามารถเหนือธรรมดาจริงๆมันมิเพียงมีท่าร่างรวดเร็วฝีมือว่องไวทั้งยังถนัดจัดเจนการฉกฉวยโอกาสนี่เป็นโอกาสหนีเพียงคราเดียวทั้งยังเป็นโอกาสครั้งสุดท้าย ต่อให้วิชาตัวเบาของบุรุษดำราชสีทองสูงเยี่ยมกว่ามันกลับถูกกวยใต้โล่ที่ลอยลิ้วมาสกัดขัดขวางไว้ มิมีทางติดตามทันพลันได้ยินซุ้มเสียงหนึ่งตวาดเบาๆว่า ลงไปหลังสันหลังคาตึกปรากฏเงาร่างสองสายวูบขึ้นสกัดขวางทางหงชีง้อไว้ หนึ่งในสองคล้ายสะบัดฝ่ามือออกหงชีง้อก็ถูกกระแทกกระเด็นออกมาโซซัดโซเซล่าถอยร่างละลิ้วลงยังกลางลานตึกพอดีถมทับลงบนร่างมือปราบที่ถูกมันทำร้ายสองคนผู้คนบนสันหลังคาตึกทั้งสองขยับกายวูบ คล้ายเมฆพลิ้วละลิ้วล่องติดตามลงยังกลางลานตึก หนึ่งในสองบุรุษหนุ่มเขาหน้าเย็นชากระด้างไม่แสดงความปิติหรือเดือดดาลออกทางสีหน้า อีกผู้หนึ่ง กลับเป็นบุรุษหนุ่มท่วงท่าเรียบร้อยสำรวมหล่อเหลาราวอิสตรี เฮงตงกับลิ้มไทเพ้งก็มาแล้ว กวยใต้โลเพิ่งยืนหยัดมั่นก็ปรบมือกล่าวยิ้มแย้มว่า เฮงเล่าตัวของพวกเรามีฝีมืออยู่ท่าสองท่าจริงๆเฮงตงกล่าวว่า มิใช่เราลงมือ อย่างนั้นผู้ใดลงมือ ย่อมเป็นลิ้มไทเพ้ง บุรุษหนุ่มที่มีรูปลักษณะราวอิสตรีกลับมีความสามารถยิ่งใหญ่ปานนี้หรือ มีว่าผู้ใดก็ดูไม่ออก แต่กลับมิอาจไม่เชื่อถือ ขณะนั้นหงชีง้อถูกคนพันธนาการไว้ราวกับห่อหุ้มขนมจ้าง ราชสีทองแหงนหน้าระบายลมหายใจกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า ไล่ล่าสืบเสาะเป็นเวลา10 กว่าปีวันนี้นับว่าคร่ากุมจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตัวนี้ได้แล้ว กวยใต้โลกกล่าวว่า ของโจรย่อมอยู่ในห้องปิ้งย่างสามารถเคลื่อนย้ายออกมา นี่เรียกว่าจับกุมได้ทั้งโจรและของกลาง นับว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงาม กวยใต้โลกกล่าวว่า ท่านก็มิต้องขอบคุณข้าพเจ้า หากยืนกรานต้องการขอบคุณก็ขอบคุณมันเถอะ ชี้มือมายังลิ้มไทเพ้งเอ่ยสืบต่ออย่างยิ้มแย้ม สหายข้าพเจ้าผู้นี้แม้เขาหน้าคมคายราวอิสตรี ตอนดื่มสุรากลับละไม้คล้ายอ่างน้ำใบใหญ่ ราชสีทองปลายตามายังกระบองหนีบกล่าวว่า พวกเราสมควรขอบคุณมันจริงๆท่านว่าพึงขอบคุณอย่างไร กระบองหนีบหน้าเคร่งเครียดเย็นชาลงกล่าวว่า คร่ากลุ่มไว้ให้หมดสิ้นกวยใต้โลแทบกระโดดปราดขึ้นกล่าวว่าท่านว่ากระไร กระบองหนีบกล่าวเสียงทุ้มหนักผู้คนสี่คนนี้ซุกซ่อนของโจรแม้ไม่ใช่พวกพ้องเดียวกับหงฉีง้อก็ต้องเป็นโจรมิจฉาชีพให้คร่ากลุ่มตัวไว้เขี่ยวเข็นสอบปากคำจวบจนรับสารภาพกวยใต้โลกขุนแค้นแทบอกระเบิดต้องตะเบงเสียงหัวเราะออกมากล่าวว่า ฮ่าฮ่าฮ่าข้าพเจ้ากลับคิดใคร่ดูว่าผู้ใดกล้ากระทบกระทั่งข้าพเจ้า กระบองหนีบกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดว่าเจ้ากล้าขัดขืนการจับกุมหรือ เฮงตงพันกล่าวว่ามิกล้า กระบองหนีบกล่าวว่าในเมื่อมิกล้ายังไม่รามือรับการจับกุม พวกเราแม้มิกล้าเคลื่อนไหวน่าเสียดายที่ท่านไม่ใช่มือปราบ หากแต่เป็นโจรร้าย อี้ฉิกกล่าวเสริมขึ้นทั้งยังดุร้ายกว่าโจรอีก เฮงตงกล่าวว่าพวกท่านที่ไล่ล่าร่องรอยหงชีง้อหาใช่ต้องการตัวมัน หากแต่คิดใคร่ยึดครองเงินทองมัน มือปราบคนหนึ่งจะได้เงินเดือนเท่าใด เพียงเสื้อผ้าชุดที่ราชสีทองสวมใส่ เกรงว่ากระทั่งแม่ทัพยังมิมีปัญญาสวมใส่ อย่าว่าแต่คิดว่าจ้างมือเพชฌฆาตอาชีพเยี่ยงสหายชุดดำนี้ต้องสูญเสียค่าใช้จ่ายมิน้อยทางกรมเมืองย่อมไม่มีปัญญาจ่ายเงินทองจำนวนถึงเพียงนี้ อี้ฉิกกล่าวสอดคล้องว่าแต่ของโจรกลับมีมากมายก่ายกอง ในใต้หล้ามีโจรร้ายอยู่ทุกหนแห่งดังนั้นของโจรหยิบฉวยได้ไม่หมดสิ้น สำหรับโจรลักเล็กขโมยน้อยก็คร่ากลุ่มกลับไปรับสินบนนำจับ แต่จอมโจรเยี่ยงหงชีง้อมิสู้รั้งเอาไว้ หากคร่ากลุ่มจอมโจรเยี่ยงนี้ได้คนเดียวอย่างน้อยสามารถเสพสุข 2-3 ปี เฮงตงเอ่ยสืบต่อแต่หากปล่อยปละละเว้นพวกเราสักวันหนึ่งอาจแพร่งพรายความจริงออกไป ดังนั้นมิสู้ฆ่าปิดปากเสีย เรื่องที่พวกมันกระทำแม้ยังดุร้ายกว่าโจรมิจฉาชีพแต่ไม่ผิดกฎหมายนับว่าวิเศษแท้ ทั้งสองหนึ่งขานหนึ่งรับแม้แต่กวยใต้โล่และลิ้มไทเพ้ง ล้วนรับฟังจนตะลึงลาน ในพวกตนไม่มีผู้ใดเข้าใจลวดลายอันลึกซึ้งชั่วร้ายมากกว่าเฮงตงและอี้ฉิกจริงๆกระบองหนีบคิดอาละวาดกลับถูกราชสีทองเหนี่ยวรั้งไว้ รอจนเฮงตงกับอี้ฉิกกล่าวจบสิ้นราชสีทองจึงกล่าวอย่างยิ้มแย้ม พวกท่านกล่าวได้มิผิดเรายอมรับทุกประการ ชี้มือมายังกระบองหนีบเอ่ยสืบต่อ มันมีบ้านอยู่ที่เมืองไคฮงลกเอียงฉีน้ำเทียนลุก ทุกๆบ้านล้วนมีภรรยาผู้หนึ่งเพียงอาศัยเงินเดือนของมือปราบสามารถเลี้ยงดูได้หรือ กระบองหนีบหน้าตาเคร่งเครียดเย็นชากล่าวว่า ภรรยาของท่านก็ไม่น้อยกว่าเรากวยใต้โลกกระชากเสียงว่าน่าเสียดายที่ภรรยาของพวกท่านทั้งหมด กำลังจะเป็นหญิงม่าย ราชสีทองกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า พวกท่านทราบหรือไม่ว่า เราไฉนบ่งบอกเรื่องเหล่านี้ต่อพวกท่าน ชี้มือไปยังกำแพงตึกเอ่ยสืบต่อ ที่นี้มีเกาทัน30คันดาบไว40เล่ม ผู้คนเหล่านี้ล้วนเป็นพี่น้องร่วมเป็นร่วมตายกับเรา พวกมันรับรองไม่ปล่อยปละละเว้นพวกท่าน กระบองหนีบกล่าวเสียงเย็นชา รสชาติของการถูกหมื่นเกาทันทะลวงใจ นับว่าทารุณทรมานจริงๆราชสีทองกล่าวว่า อย่าว่าแต่ยังมีสหายชุดดำที่ทุ่มเทเงินทองเชื้อเชิญมา กระบี่ของมันอย่างน้อยสามารถจัดการพวกท่าน 2-3 คนในความเห็นของเราพวกท่านยังคงอยู่ในโอวาทอย่างน้อยมีโอกาสตายอย่างรวบรัดหมดจดกวยใต้โลกกระชากเสียงว่า ผายลมมารดาท่าน ราชสีทองหน้าแปรเปลี่ยนไปตวาดว่า ฆ่ามันก่อนสยบขวัญบุคคลอื่น บุรุษชุดดำยืนมือไพล่หลังอยู่ด้านหลังตลอดเวลายามนั้นพลันกล่าวว่าท่านต้องการให้ผู้ใดลงมือฆ่ามัน ย่อมเป็นท่าน กระบองหนีบกล่าวเสริมขึ้น ฆ่าคนผู้หนึ่งจะเพิ่มทองคำให้300ตำลึง บุรุษชุดดำกล่าวว่า ตกลง มันพลันชักกระบี่ออกประกายกระบี่แปลกปราบคราเดียวก็ทิ่มแทงใส่หัวไหล่ราชสีทอง กระบี่ที่ชักออกกลับเป็นกระบี่สั้น ในฝักกระบี่ยาวกว่า4เชี้ยกลับบรรจุกระบี่สั้นยาว1เชี้ย7นิ้วเล่มหนึ่ง ราชสีทองความจริงไม่ใช่มือชั้นธรรมดาแต่มันคิดไม่ถึงว่าบุรุษชุดดำจะลงมือต่อมัน ยิ่งคิดไม่ถึงว่ากระบี่จะสั้นป่านนี้ กระบองหนีบตื่นตระหนกยิ่งตวาดว่า ยิงเกาทัณฑ์ ในเสียงตวาดร่างพลันพลิ้วปราดขึ้นแต่บุคคลอื่นไหนเลยยินยอมปลดปล่อยมัน เหงตงผู้เกียจคร้านพลันเคลื่อนไหวเพียงเคลื่อนไหวคราเดียว ความรวดเร็วฉับไวแม่นยำแน่นอนของความเคลื่อนไหวครานี้สุดที่จะบรรยายเปรียบเปรยจริง กระบองหนีบรู้สึกละลานตาวูบเหงตงไหววูบมาสกัดขวางหน้า ยังมิทันมีความคิดหลบเลี่ยง จุดเส้นบนร่างกายก็ถูกจี้สกัดไว้ ล้มฟุบลงกับพื้น มือปราบบนกำแพงอุทานระงมบ้างเหวี่ยงคันเกาทัณฑ์ บ้างเหวี่ยงดาบชั่วพริบตาหลบลี้หนีหายจนหมดสิ้น พวกมันตอนแบ่งปันผลประโยชน์ก็เสนอหน้ามาเมื่อถึงคราเสี่ยงชีวิตต่างหายหนีผละจากไม่หลงเหลือแม้สักคนเดียว ผู้คนกลางลานตึกล้วนจับตามายังบุรุษชุดดำ มีว่าผู้ใดก็ไม่เข้าใจว่ามันไฉนลงมือเช่นนี้ ดวงตาราชสีทองยิ่งคล้ายมีเปลวไฟพวยพุ่งออกมา ขบกรามกล่าวว่า ท่านรับทองคำของเรากับแว้งกัดเราเขี้ยวหนึ่ง บุคคลเยี่ยงท่านนับว่าชั่วชาติกว่าสุนัข บุรุษชุดดำกล่าวอย่างเฉื่อยชา เราความจริงไม่ใช่สุนัขอยู่แล้ว รับทราบมาว่าวิญญาณใต้กระบี่น่ำเก่งชิว เป็นชายชาติชาตรียึดมั่นสัจจะ พวกเราจึงทุ่มเทเงินทองว่าจ้างมา มิคาดพวกเรากลับตาบอดดูคนผิดไป พวกท่านตาบอดจริงๆ ท่านเข้าใจว่าเราคือน่ำเก่งชิวตัวจริงหรือ ราชสีทองร้องโพล่งอย่างแตกตื่นว่า ท่านไม่ใช่นำเก่งชิวจะเป็นผู้ใดได้ เป็นผู้รังควานหาเรื่องคน คราครั้งนี้จงใจรังควานพวกท่านเป็นพิเศษ ท่านที่แท้เป็นใครกัน บุรุษชุดดำกล่าวว่า ท่านผู้ตรวจการซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาท่าน ล่วงรู้สันดานของพวกท่านแต่แรก ดังนั้นเชื้อเชิญเรามาสอบสวนหาข้อเท็จจริง แค่นหัวร่อแล้วเอ่ยสืบต่อ บัดนี้พวกท่านสารภาพความผิดออกมาเอง ทั้งยังระบุสถานที่ยืนยันดังนั้นนับว่าการจับกุมได้ทั้งโจรและของกลางประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ราชสีทองถลึงจ้องมองฝ่ายตรงข้าม ไม่อาจกล่าววาจาใดได้ บุรุษชุดดำจึงประสานมือต่อเฮงตงและพวกกล่าวว่า มิว่าหน่วยงานใดล้วนมีบุคคลต่ำช้าปะปนอยู่ หน่วยมือปราบของทางเมืองย่อมไม่นอกเหนือกฎเกณฑ์ เพียงหวังว่า คราหน้าทั้งสี่หากพบพานมือปราบอย่าได้เข้าใจว่าเป็นเช่นราชสีทองทุกคน กวยใต้โลกกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า พวกเราเข้าใจ เรื่องในวันนี้ ล้วนพึ่งพาท่านทั้งสี่ยื่นมือช่วยด้วยธรรมะ บัดนี้ เราจะควบคุมผู้คนทั้งสามกลับไป อี้ฉิกกล่าวว่าเชิญตามสะดวกกวยใต้โลกพลันตบไหล่หงฉี่ง้อกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ซึ่งความจริงหากท่านเข้าสู่คุกคุมขังรับรองสบายใจกว่านี้ ที่นั่นท่านมิต้องจ่ายเงินทองแม้สักขุนเดียว หงชีง้อเหลือกตาตลบหนึ่งนอกจากเหลือกตาแล้วตอนนี้มันยังกระทำอันใดได้อีก บุรุษชุดดำกล่าวว่า สำหรับของกลาง กวยใต้โล่สอดคำขึ้น ของกลางย่อมผลักดันเข้าสู่ท้องพระคลัง วิจารณ์ตามเหตุผลท่านทั้งสี่เป็นผู้คลี่คลายคดีนี้ สมควรแบ่งปันเงินของกลางเป็นค่าตอบแทนทุกท่านสัก3ส่วน ขอเพียงทุกท่านติดตามเราเข้าเมืองกุยสักครา มิทันขาดคำเหงตงชิงกล่าวว่าไม่ต้องหรอก เพียงเพราะรางวัลทองคำจำนวนหนึ่งก็ให้ตนเดินทางไกลต่อให้ตัดคอเหงตงก็ไม่ยอมกระทำกวยใต้โล่อี้ฉิกหลิมไถเพ้งก็ไม่กระทำในสายตาพวกตน ต่ำใต้ยังมีเรื่องราวมากมายหลายหลากสำคัญกว่าสลิงคานอีกกวยใต้โลกกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า ท่านขอเพียงยินยอมแบ่งปันเป็ดในห้องปิ้งย่างแก่พวกเรา ก็นับเป็นการตอบแทนพวกเราแล้ว